ข้อแตกต่างของเตียง Cozee Lite นะคะ กับเตียง Cozee ธรรมดานะคะ ทั้ง 2 ตัวจะเป็นเตียงจากแบรนด์ Tutti Bambini หมดเลยนะคะ ก็คือ Tutti Bambini เนี่ยก็จะมี Cozee นะคะที่ออกมาก่อน ตัวนี้ก็คือ Cozee รุ่นธรรมดาที่มีสีของขอบบนเป็นสีพ่นลายไม้นะคะ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นสีขาวนะคะ แต่วัสดุทั้ง 2 อันจะเป็นอลูมิเนียมเหมือนกันนะคะ ด้านบนนะคะ ส่วน วัสดุสีของโครงผ้านะคะ ตัวนี้จะเป็น charcoal grey ตัวนี้จะเป็น silver grey silver grey ก็จะเป็นรุ่นใหม่นะคะของปี 2020-21 นี้ที่จะเหมือนรุ่นที่อังกฤษเลยนะคะ แล้วก็ตัวข้อแตกต่างกันหลักๆ อีกตัวหนึ่งที่คุณพ่อคุณแม่จะเห็นได้คือ bumper ค่ะ bumper ของรุ่นใหม่นี้ก็จะมีเพียงแค่ด้านหัวท้ายของขอบเตียง แต่ด้านข้างเราจะทำให้มีตะข่ายนะคะสองด้านนะคะ มองทะลุได้ มีการระบายอากาศได้มากขึ้น ส่วนด้านนี้นะคะก็คือ Cozee ธรรมดา bumper ก็จะเป็น 3 ด้านนะคะ ก็จะนิ่มๆ 3 ด้าน ก็ไม่ได้แตกต่างกันมากนะคะ ตรงนี้ ส่วน ที่ 3 นะคะ นอกจาก bumper แล้วนะคะ ก็จะมีตะข่ายใช่ไหมคะ แล้วก็ส่วนสุดท้ายนะคะก็คือขาค่ะ ขาของรุ่น Cozee ธรรมดานะคะ ก็คือรุ่นเดิมเนี่ยขาจะเป็นอลูมิเนียมนะคะ ตัวนี้ Cozee Lite นะคะ ขาเนี่ยจะเป็นเหล็กนะคะทำให้เหล็กเนี่ยมันจะหนักนะคะ ตัวนี้จะน้ำหนัก มากขึ้นกว่าตัวนี้ 2 กิโลกรัมนะคะ Cozee ธรรมดาจะหนักที่ 10 กิโลกรัม ตัวนี้จะหนักที่ 12 กิโลกรัม เพราะฉะนั้นถ้าบ้านไหนไม่ได้จำเป็นต้องยกพกพาไปไหนมาก Cozee Lite ก็จะตอบโจทย์มากนะคะ เพราะ Lite ตัวนี้ก็คือราคาเบาๆ